สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมผ่านมาทางจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วผมมาเจอเนี่ย รถขายยาของยาหม่องตาถ้วยทอง มีเครื่องฉายหนังมีอะไรด้วย มันเหมือนเป็นรถเก็บแล้วเนาะช่างทอนเนาะ
รถเก็บครับ
หายากละ อยู่แถวเขต
อันนี้มันจากอุณหภูมิปฐม
จากนี่ครับเจ้าของครับ สวัสดีครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับพี่
ครับครับครับ
ก็คือคันนี้ประมาณกี่ปีแล้วฮะ
50 ปี51 ปี
50 51 ปีสำหรับคันนี้ใช่ไหม
ครับ
อ๋อนี่ครับ
เพราะคัสซีมันเฉพาะคัสซีมัน
ดูเครื่องครับ เครื่องตัวนี้
เครื่องนี้ก็เกือบ100 ปีแล้วแหละ
เครื่องฉายตัวนี้เกือบ100 ปีแล้วครับ เนี่ย สวยจัง
เพราะรถ
เดี๋ยว
52 ปีรถ
พี่ผมขออนุญาตดูภายในรถอะไรได้ไหมได้เนาะนี่ครับ เดี๋ยวเราจะพา FC ในช่องเราพาดูแบบ เป็นรถอนุรักษ์เป็นรถเก็บอะเมื่อก่อนผมเคยซื้อได้แบบนี้นะ2 คัน แล้วทีนี้เสียดายผมไปยกตู้ออกแล้วไปทำเป็นดัมถ้าเก็บไว้ทุกวันนี้ผมว่ามูลค่ามันประเมินค่าไม่ได้อะมันหมดอะ
ก็ไปทำเป็นดำก็ไปทำเป็นดำ
เพราะมันหมดนี่ครับ ดู
ทำเป็นรถนอน
ดูครับ ตอนนี้พี่เขาทำเป็นรถนอนนะฮะเนี่ยชุดเครื่องเสียงแล้วก็เป็นรถนอนอะไรแบบภายข้างในอะฮะดูครับดู แล้วก็ตัวนี้มันวางเครื่องอะไรพี่
เครื่องฮีโน่ฝาแดงครับ
เครื่องฮีโน่ฝาแดงน่าจะเป็น117 WO4D นะผมว่า
ระบบ
ตัวนี้เปิดมาตรงนี้ก็วางของ แล้วก็ตัวนี้เครื่องฉายนะครับ เครื่องฉายหน้ามันยิงฉายออกฝั่งไหนพี่
อยู่บนรถก็มีครับ
อ๋อเครื่องฉายอยู่บนรถก็มีผมขอขึ้นได้ไหมขึ้นได้อ่ะพี่เขาอนุญาตแล้วเดี๋ยวเราขึ้นดูข้างบนกันไป
มันไม่ได้ทำความสะอาด
ไม่เป็นไรครับพี่ อ๋อนี่ครับ เครื่องฉาย เราดูกันแบบ นี่เครื่องฉายครับเขาพี่เขาก็พาดไว้เนาะผมมาขอเขาดู นี่ดูครับ นี่เครื่องฉายนะฮะ แล้วก็รถก็จะขับฝั่งนู้น ฝั่งนี้จะเป็นที่นอนนะฮะ เป็นที่นอน เนี่ย ผมว่าคลาสสิกดี สุดยอดเลย นี่เป็นเครื่องเสียงบนรถ แล้วก็เครื่องน่าจะเป็น WO4D ดูพื้นไม้ครับ เนี่ยครับพี่ นี่มันคลาสสิกตรงเนี้ยคลาสสิกตรงเนี้ย
หนังก็เหลือเป็นร้อยเรื่องเลยนะ
หนังเหลือเป็นร้อยๆเรื่อง
ไม่ขาย
ไม่ขาย <laughs> ครับเก็บไว้อนุรักษ์ครับ นี่สำหรับใครที่ชอบหนังเก่า พี่เขาฉายให้ได้เลยเดี๋ยวผมพาดูข้างหน้า ดูครับ เนี่ย เป็นรถฉายหนังของยาหม่องตาถ้วยทองนะครับ ก็คือเป็นรถภาษาชาวบ้านเราก็ รถขายยา รถหนังขายยานี่นะครับ นี่ใบอนุญาตนะฮะ สำนักงานอะไรเนี่ยกรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุข หนังสือรับรองผลิตยาเพื่อแสดงว่า บริษัทถ้วยทองโอสถเนี่ยเห็นไหมครับจำกัดเนี่ยฮะเนี่ย บริษัทถ้วยทองโอสถนะครับ หรือว่า ยาหม่องตาถ้วยทองนั่นแหละครับ นี่ครับ มันถือว่าเป็นรถในตำนานเลยนะ ถือว่าเป็นรถในตำนานเลยคันนี้ เนี่ย ผมบอกตรงๆว่า ผ่านมาจีบหลายครั้งแต่เขาไม่ขายครับ <laughs> เขาไม่ขายจริงๆคันนี้ ดูครับ จอดนานแล้วเป็นรถในตำนานเครื่องฉายเขามี2ตัวแสดงว่าเขาเคยมี2คัน มี2คันนะ มี2คันแล้วทีนี้เขาขายไปคันหนึ่ง ก็เลยเหลือไว้คันหนึ่งครับ ม้วนฟิล์ม นี่เครื่องฉาย อีกคันหนึ่งแล้วมีม้วนฟิล์มมีอะไร
ขายไปแล้ว ขายไปให้พวก แชร์เขาไป
เครื่องเป็นน่าจะเป็น WOCD แหละ นี่ครับ ช่างทอนตัวนี้น่าจะเป็นเครื่อง WOCD ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เป็นฝาแดง WOCD 120 แรงนะฮะตัวนี้น่าจะเป็นตัวนั้น เนี่ยครับห้องเครื่องก็ยังว่าเนาะก็คือพี่เขาเก็บไว้ทำเป็นห้องนอนแล้วตัวนั้นเป็นตัวดูดอะไรนะส่องขึ้นฟ้าดูดความร้อนอะเป่าขึ้นไปอะ แล้วก็ มีตู้ลำโพงมีสปอตไลท์ข้างบนนะฮะ นี่ดู
รถบ้านเลยรถบ้านเลย
เป็นรถบ้านเลยแหละครับแบบนี้พี่เขาเอาไว้ทำรถบ้านครับนั่นแหละสปอตไลท์
รถบ้านประมาณนี้ว่าทำรถบ้านแล้ว
ตู้ลำโพงครับ นี่ครับ มีคุณค่าตรงนี้ครับ พี่โลโก้ตัวนี้พี่อย่าให้มันหายเด้อ
ครับครับ
เก็บไว้อย่าให้มันหายตัวนี้
มีเยอะอยู่เสื้อ
นี่
มีทุกอย่างเลย
นี่ครับพี่ เนี่ยครับโลโก้ครับ ยาหม่องตาถ้วยทอง ดูครับดู นี่ ก็มันเหลือไม่กี่คันแล้วนะเท่าที่ผมเห็นตอนนั้นผมซื้อ
พวกนั้นมันไปหมดแล้วเครื่อง
รถรุ่นนี้ผมซื้อได้อยู่ขอนแก่น แต่เอาไปทำเป็นเครื่องฉายหนังพ่อแกไม่ขายเดี๋ยววันไหนผมผ่านไปขอนแก่นผมจะไปถามเครื่องฉายหนังแกดู
อืม
ยี่ห้ออะไรเนี่ยไม่รู้จักหรอกแต่ผมรู้ว่า
อันนี้ของเฟียส
เฟียสบอกพี่แต่ผมรู้ว่ามันเก่า <laughs> เนี่ยครับโครงเครื่องฉายครับ นี่
ก็ใช้ได้เหมือนเดิมเลย
ตาใจ เขียนว่าตาใจ
ขายให้แกเนี่ย เขาก็ขายคืนมาอีก แกไม่ได้ไปออกงานออกเงินแกก็เอามาขายคืนให้
เนี่ยครับ เนี่ยครับพวกตู้ลำโพงพวกอะไร นี่เห็นไหมครับก็มีโทรโข่งเรามีสปอตไลท์ ฝั่งนี้แล้วตัวนี้เป็นตู้ลำโพงครับ
นี่มันต่อมาอยู่เนี่ยครับ
ตัวนี้เป็นตู้ลำโพงวาง เวลาไปฉายหนังวิ่งฉายหนังตามหมู่บ้านนะฮะ นี่มีตู้ โทรโข่ง ดูแล้วนึกถึงสมัยก่อนไหมครับที่วิ่งไปจอดตามวัด แล้วก็ประกาศรอบบ้านฉายหนังแล้วขายยา อย่างช่างท่อน
ทุกอย่าง
ยาหม่องตาใช้ทองกับยาไทย <laughs> ยาฆ่าพยาธิครับ <laughs> เออเห็นแล้วมีความหลังอะครับ เห็นแล้วมีความหลังสุดๆเลย เนี่ย ดูครับนี่นี่นี่ก็จะเป็นพวกหอย อะไรนะฮอนเขาเรียกฮอนเนาะแล้วก็สปอตไลท์รอบคัน เนี่ยดู นี่ครับ ถ้วยทองโอสถ นี่ นี่ครับถ้วยทองครับ รถขายยาตาถ้วยทอง ดูแล้วมีความหลังรู้แล้วมีความคลาสสิก ดูแล้วนึกถึงวันเก่าๆสมัยเด็ก <laughs> พูดเหมือนตัวเองแก่นะผมอะ <laughs> แต่ชอบอะดูโหหลวงพ่อเปิ่นครับ หลวงพ่อเปิ่นครับ หน้าวัดครับแหมหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะฮะ แล้วก็นี่ใบอนุญาต ว่ารถคันนี้มีใบอนุญาตจริงดูครับดู ป้ายทะเบียนก็จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วครับ ย้ายมาใช้งานที่จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วครับ ย้ายมาใช้งานที่จังหวัดร้อยเอ็ดแล้ว แล้วดูคันนี้ครับ มันมีความคลาสสิกอ๋อข้างหน้านี้ก็มีฮอนอีกหนึ่งตัวครับ ข้างหน้านี้มีฮอนอีกหนึ่งตัวนะครับอยากดูอยากฟังเสียงจังแต่ก็เกรงใจเจ้าของเขา อยากฟังเสียงอยากให้มันขับได้เดินได้อะ <laughs> แต่ผมเกรงใจเจ้าของเขาไม่กล้ารบกวนเขามากนี่ก็มาเคาะประตูขออนุญาตเขานะเนี่ยคันเนี้ยก็เครื่อง WOCD แล้วมีจอฉายม้วนหนัง
เอาคนดูเอาคนละครับ
นี่ครับ ผมจะพาดูม้วนหนังครับ พี่เขาก็ใจดีครับ นี่ เดี๋ยววันนี้ได้ไปปรากฏอยู่ในช่อง YouTube ของผมเลย นี่ พี่เขาจะพาดูม้วนหนังครับ ไป เราไปดูม้วนหนังกับพี่เขากัน ดูม้วนหนังนะครับ เข้าได้แล้วพี่เนาะพี่เขาอนุญาตแล้วครับ เข้ามาดูม้วนหนัง นี่ครับ
นี่กระเป๋าหนัง
โอ้ นี่นี่นี่ครับ
ของแถม
เป็นแพ็คเป็นแพ็คครับ เป็นแพ็คแบบนี้เลย
กระเป๋าละสามม้วนสองม้วน
กระเป๋าละสามม้วน อันนี้ยังนี่
ที่มาพระโขนง
พี่มากพระโขนงอ๋อมีเรื่องแบบนี้ครับแลมโบซีนี่ แต่เป็นเด็กน้อยผมมากครับ นี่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 พี่น้อง
ปากพวกปัญญา
อันนี้ยังนี่
อันนี้เสียบปลาผ้าหนังฝรั่งหนังไทย
แสบฟ้าผ่า
โอ้หนังไอ้ หนังฝรั่ง
หนังฝรั่งอันนี้ยังนี่นี่
อันนี้
อมตะยังนี่007พยักร้ายไม่มีวันตายพุ่นละ007 never die พุ่นแล้วสั่งทอดมามั้งสั่งทอดมามั้ง
องบา ภาคหนึ่งภาคสองภาคสาม
ปัญญาเรนูครับปัญญาเรนูปัญญาเรนู
โอ้
องค์บากสาม
เพิ่นแหละ
ท่อน
หนังผีมีบ่ครับ
กับพวกพี่มากพวก
เปิดบ่ได้เล่น เห็นบ่นี่เรื่องนั้น
ในเรื่องเลย
นั่นแหละ
<laughs> เปิดเห็นผี
มันอยู่บ้านยังไม่ญี่ปุ่น
อั นนี้ยังนี่อันนี้เรื่องอย่างนี่
พยักไล่
พยักร้าย
กัน
หนังจีนบ่
พี่ยกฟิล์มแม่เมืองเหจักอันได้บ่ท่อนยกมาเมืองดู ผมบ่รู้ว่ามันเป็นแบบใดไหม นี่แหละครับ
เขารุ่นเป็น
มันมีมนต์ขลังนะครับพี่
รุ่นเก่า
นี่ เจ้าของเขาก็พี่เขาก็ใจดีครับ ผมมาแบบพูดชาวบ้านก็รบกวนเลยนะเนี่ยอ๋อนี่จะเป็นม้วนแบบนี้ครับ นี่ครับ
เก็บบ่ได้อุณหภูมิกับมันกับ
เสียป่ะพี่
บ่ได้อ๋อ
มันสีแดงเราต้องอะไรแต่อุณหภูมิ
โอ้ต้องไว้ในห้องจังซี่
ครับ
กล่องหนึ่งมันจะมีสองม้วน
แต่ไปตากแดด อันนี้สี่
จบเรื่อง
จบเรื่องมันป่ะครับพี่นี่
บ่แล้วก็สองกระเป๋าดิ อันนี้สามอันนี้สอง
อ๋อ เรื่องหนึ่งบ่แม่นว่าอยู่กล่องเดียว
บ่นี่สองกระเป๋า
อ๋อ
ซิมขาดในเฮ่ ซิมขาดในเฮ่
มันบ่
ฟิล์มขาดนี่เฮ่แล้วสมัยเป็นเด็กน้อย <laughs> อันนี้กระเป๋าหนังนะพี่เนาะ
เป็นพิมพ์ทองเนี่ยเป็นพิมพ์ทอง นี่รุ่นเก่า
รุ่นเก่าสุดๆครับอนุรักษ์ไว้ครับพี่เขาบอกอนุรักษ์ไม่ขายไม่ขายมันว่าพี่นี่
อนุรักษ์ไว้ เออ
บ่ขายครับนี่
อนุรักษ์ไว้จริงๆกระเป๋าหนัง
ครับ
ไม่เก็บ
อนุรักษ์เอาไว้ครับ กระเป๋าหนังเก่าครับนี่ ตุ๊ดสู้ฟัด โอ้ฮะ
กระหนังไม่ไหมนี่ละมันเกือบ
ครับ
งูเก่าๆหนึ่งเอาไปเขาเบิดแล้ว
พวกหนังเก่าๆอันนั่นเบิดแล้วมันป่ะครับพี่
ให้พวกเขาซื้อไปแล้วผมซื้อมาเอา
เนี่ยครับมัน
แต่สมัยพวกนั้น ผมก็เลยให้เขาไปซะ
ก็เป็นเหมือน ยังไงอะ
เก็บไว้ เขาเก่า
ก็เหมือนอนุรักษ์เนาะช่างทอนเนาะ นี่ครับดู มีความคลาสสิกมีความขลังในตัว
โอ้ยถอดขึ้นมานั่นแต่ว่าการสตาร์ทได้เขาล่ะเอาหมอเขาไม่ใช่แบบนี้
มัน การสตาร์ทได้ครับได้แล่นได้เห็นป่ะครับพี่
ได้เบิด ก็แล้วไปใช้หนังงานเรื่อยอยู่ยกไม่ไป
โอ้แล่นไปใช้เรื่อย เอาอยู่นี่ถ้าสมมุติว่ามีงานแก้บนแก้ยังนี่
ก็ไป
พี่ก็ไปแล่นไปใช้ได้คือเก่า รับงานหนึ่งนี่ สมมุติอ่ะ
แล้วแต่ไก่ก็ได้ไก่แล้วแต่เสียวหนังแบบใดเอาแบบนี้เท่า
เอาหนังสามเรื่องหนังสามเรื่องนี่ประมาณจักบาท
ดูเขียดได้ล่ะ
เอาละเอียดเท่านี้ละ
โอ้เลยเท่ากับอยู่ประมาณจะ5,000นี่แหละ
5,000โอเคครับอ่ะพี่ยืนทั้งนี้ฝากเบอร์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 
โอ้ยเราก็แล้วมาหาผมรถผมว่านั่น
บอก็คือพี่ฝากเบอร์ถ้าสมมุติมีไอ้
เบอร์มันจำบ่ได้
เอา
นี่เบอร์อยู่หน้าบ้านนั่น
เบอร์ที่หน้าบ้านเดี๋ยวผมพาไปดูเบอร์นะครับอันนี้เดี๋ยวพี่ในเขตร้อยเอ็ดเท่านี้ประมาณ 5,000ในเขตร้อยเอ็ดประมาณ5,000เอารถโบราณแบบนี้ไปฉาย
ครับ ไอแบบระบบ ระบบทานดิ
ฉายระบบทาน นี่นะครับ เบอร์โทรนะครับ
นี่ตอนผมมาใช้เสียง
เบอร์โทรนะฮะนี่เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรครับ
นี่แต่มันพวกมัน
ใครอยากจ้างหนังโทรมา นี่นะฮะ มา หนังเก่าหนังโบราณที่แบบค่อนข้างที่จะหายากแล้วระบบฉาย ก็ที่จะหายากแล้วโอเค ก็ยังไงก็ขอบคุณพี่มากๆนะครับขอบคุณครับที่ให้คุ้มเฮ้ามาบุกลุกหรอไป
ตัวนี้ก็จะขายเนี่ย
<laughs> อะไรครับพี่ เครื่องนี้จะขายป่ะ
ขายตัวนั้นเนาะมาขายเลยนะ
นี่ อ่ะเอาปิดลงดิช่างทอน
ขายได้คือเก่า
ฉายได้ใช่ไหม
รับประกันเลย
ยังฉายได้
บ่มีจอไปหาซื้อเอง
พี่จะขายใช่ไหมครับจอไปหาซื้อเอง
ขาย 20,000
พี่จะขาย เท่าไหร่ครับ
20,000
20,000 บาท อ้าวนี่ท้ายคลิปมีเครื่องของดีแล้ว พี่เขาจะขาย 20,000 บาทนะครับเครื่องฉายแบบนี้ครับ
ต่อมันแพงมาต้องมา
<laughs> ฟังครับฟัง
ไม่ต้องมีต่อกัน
ไม่ต้องมีต่อกันถ้าว่าแพง
ถ้าใจมันรักถ้าใจรัก
ถ้าใจรักยังไงก็ไม่แพง
ยังไงก็บ่
แม่นความเพลินครับพี่น้องถ้าใจรักยังไงไม่แพงนะฮะ ผมว่าสำหรับคนที่เอาไปตั้งโชว์ไปอะไรก็ช่างอะไม่แพงนะ20,000อะ ไม่แพงเพราะอะไรครับมันหาโบมี่
สำหรับคนใจรัก
มันหาไม่มีครับ
หาว่ามีแล้ว
มันหาไม่มีแล้วครับ20,000ผมว่าไม่แพงนะ
บ่แพง
ยังไงก็ไม่แพงครับนี่ครับ
ขายได้
ยี่ห้อนี้เลยนะ
ได้เบิร์ด
20,000 บาทใช้งานได้ปกติ
ข้างล่างได้เบิร์ดด้วยเนี่ย
อุปกรณ์ด้านล่างให้หมดเลย
มันก็ใช้ได้มันพอใช้บ่ได้หรอกกันมันมีอยู่เนี่ย
เอาเฉพาะชุดที่เนี่ย ที่ใช้ได้เนี่ยให้เลย 20,000 บาท มาใครสนใจทักพี่เข้ามาอีหยังก็
นี่ แต่หนังอีกเรื่องนึง
แถมหนังอีกหนึ่งเรื่อง
หนังก็ต้องใช้
แต่จอไปซื้อเอานะ <laughs> พี่เขาบอกจอไปซื้อเอา
อันนี้ระบบท่านเนี่ย
<laughs> ตัวนี้ระบบถ่านนะฮะ สรุปแล้วนะครับก็คือรถพี่เขาไม่ขายแต่ว่าเครื่องฉายตัวนี้ขาย 20,000 บาท แล้วก็พวกหนังข้างในที่ผมพาไปดู โอเคสำหรับท้ายคลิปนี้นะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะฮะ 0879519226 0956643826 นะครับ ID Line ของผมตัว B กับตัว T 8513 ย้ำนะครับ BT 8513 ครับเนี่ย ผมจะพยายามเสาะหาความคลาสสิกความ เก่าความแปลกความเก๋ามาให้ทุกท่านได้ชม สำหรับท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่า ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับช่างทอน
สถานีต่อ
ท้ายคลิปแล้วขอบพระคุณหน่อยขอบคุณครับพี่ขอบคุณหลายๆนะครับที่ให้ความรู้ครับผมขอบคุณครับ
ที่จริงผมก็ไปกำกาฬสินธุ์ตัวอยู่แถว